มีการรวบรวมสถิติออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราเนี่ยนะฮะ
นี่ของพวกเราของพวกเรา
เป็นทีมที่มีจังหวะการผ่านบอลยาวมากที่สุด
ครับ
กดไปทั้งหมดนะครับ603 ครั้งนะครับ
อือหือ
603 ครั้งเนี่ยจากการผ่านบอลรวม
ค่ะ
3,600 ครั้งนะครับ
โห
นี่นะครับส่วนบรรดาทีมยักษ์ใหญ่อื่นๆนี่เขาก็รวบรวมมาให้เชลซี517 ครั้ง นะครับผมแล้วก็มีนิวคาสเซิล513 ครั้งนะครับสเปอร์494
ค่ะ
ครั้งนะครับ
อืม
ลิเวอร์พูล490 ครั้ง
ค่ะ
นะครับอยู่อันดับ 19 เลยอันดับ 20 เป็นแมนซิตี้382 ครั้งเดี๋ยวผมดูก่อนว่าถ้าเป็นสัดส่วนมันก็พอๆกันนะจะว่ากันจริงๆมันก็ไม่ห่างเท่าไหร่นะเพราะว่า มันก็ช่วยให้ฟอร์มดีขึ้นนะ
ค่ะ
นึกออกไหมเพราะว่าแมนยูก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าพอถ้าต่อบอลนะครับบิวอัพแกะ
ใช่
press เนี่ย งานมาทุกที <laughs> คุณผู้ชมนึกออกไหมคือคนเป็นโค้ชเนี่ยเราเป็นนักดูบอลเดี๋ยวเรายังเห็นเลยว่าอย่า ไอ้นี่อย่าบิ้วอย่าบิ้วจังหวะนี้อย่าบิ้วโดน press มาแล้ว
อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้น
เปิดไปเลยเปิดไปมันไม่เปิดโดนแย่งโดนยิงอะไรอย่างเงี้ย